สวัสดีครับท่านผู้ชมกลับมาพบกับผม Ryuqiaz Channel อีกครั้งนะครับผมกับการจัด tier LINE Ranger สำหรับเดือนสิงหาคมนี้นะครับผม ก็สำหรับเดือนนี้เป็นโคลาโบ Chainsaw Man และทางช่องของผมจะทำการจัดเฉพาะตัวโคลาโบในเดือนนี้เท่านั้นนะครับผม ซึ่ง ก็จะมีหลายตัวด้วยกันนะครับผม จะไม่จัดตัวฟรีนะครับผม เพราะว่ามันไม่สามารถใช้งานได้ ก็ สำหรับการจัดครั้งนี้ผมได้เอาตัวมาวัดระดับกันสักนิดหน่อยนะครับผม จะได้รู้ว่าแต่ละตัวเนี่ย มันระดับใกล้เคียงกับตัวไหนกันบ้างนะผมก็จะเลือกพวก waifu มานะครับผม นี่เป็นชิองนะครับผมแล้วก็ตัวเอมิเลีย ก็จะอยู่ tier ประมาณนี้เลยนะครับผมเพราะว่าชิองเป็นตัวที่ใช้ดีมากนะครับผม ถ้าเกิดว่าใครปั้นตันก็จะรู้นะครับเพราะว่ามันน่ะ ยิงไกลมากนะผม แทบจะเป็นบอสมืดเลยนะครับผม เรียกว่าสุดยอดมากแถมยังเปรี้ยงเดียวเจาะนะครับผม ถ้าเกิดว่าใส่แว่นตาจากโคลาโบของเขานะครับผมเป็นเกียร์เจาะท่านะครับ ก็อะไรประมาณนั่นแหละ ซึ่งมาเริ่มกันเลยดีกว่านะครับผม กับตัวแรกตัวเดนจิของเรานะครับผม ตัวเดนจิเนี่ยเป็นแท้งสายพลังธาตุน้ำนะครับผม ก็ มีความสามารถในการกระโดดข้าม ซึ่งกระโดดข้ามเนี่ยครับผมเป็นทักษะที่โดนแน่นอนในตัวอยู่แล้วนะผมถึงไม่ใส่โดนแน่นอนก็กระโดดข้ามแน่นอน แต่ว่า damage skill กับกระเด็นซึ่งเป็น skill ของมันเนี่ยจะติดหรือเปล่าอันนี้ก็ เป็นแล้วแต่ดวงนะครับผม ส่วนตัวนะครับผม คือมันเก่งนะครับผม น่าจะถึกกว่าเอเลนด้วยซ้ำนะ แต่ว่าด้วยความที่ meta ไม่นิยมตัวแท้งนะครับผม เพราะว่าถ้าเกิดว่าตัวแท้งเดินเข้ามาข้างหน้าก็จะโดนชิองยิงข้ามไป แล้วตัวแผงหลังก็จะตายนะครับผม เพราะงั้น tier ก็จะตกมาประมาณนี้ก่อนนะครับผม เรียกว่าดีที่มีเพิ่มแร่หนึ่งพันหน่วยนะครับผมต่อมาแล้วผมจะจัด tier พวกนี้ด้วยนะครับผมเป็นความสามารถเก้าดาวฟื้นพลังนะครับผม ก็เป็นความสามารถเมื่อตายแล้วจะทำการฟื้นคืนชีพขึ้นมาอีกรอบหนึ่งนะครับผม จริงๆค่อนข้างที่จะดีนะผมเหมาะกับตัวนี้มากๆเลย ก็ใช้ได้นะครับผม ดีดีดี ซึ่งก็พอๆกันกับตัว ยิงพายุหิมะนะครับผม เป็นการต่อต้านยิงน้ำแข็ง แล้วก็พายุหิมะนะอะไรประมาณนั้น กันน้ำแข็ง ก็ดีครับผม เหมาะสำหรับสายตัวพลังกระโดดข้ามนะครับผม เลือกได้ทั้งสองอย่าง แต่ว่าตัวเฮือกสุดท้ายเนี่ยจะดีกว่านะครับผม เพราะว่า มันจะไม่ตายนะผม ยืนทั้งวันทั้งคืนไปเลย ตายแล้วก็ยังยืนได้อีกนะ เหมาะสำหรับเอาไปเล่นบินก็ได้ เล่นอะไรก็ได้นะ ค่อนข้างดีเลย ต่อไปนะครับผม เป็นการพัฒนาการเก้าดาวบวกหนึ่ง เพิ่มพรสวรรค์ขึ้นมา ก็จะดีขึ้นนะครับผม เพราะว่า มันเนี่ยเมื่อกระโดดข้ามติดซึ่งติดแน่นอนอยู่แล้วจะติดพรสวรรค์คือเพิ่มพลังชีวิตอีก ห้าร้อยเปอร์เซ็นต์ เป็นเวลา ห้า วินาที แถมยังวิ่งเร็วด้วยนะผม สามร้อยเปอร์เซ็นต์ ก็ถามว่ามันมีประโยชน์ไหมก็ อาจจะไม่เท่าไหร่นะ แต่ว่าถ้าเกิดว่า buff หมดแล้วกระโดดข้ามไปนี่ก็จะ buff ต่อ แต่ว่ามันก็คงไม่ buff หมดเท่าไหร่หรอกครับ เพราะว่า วิ่งมามันก็แป๊บเดียวเนาะ กระโดดข้ามก็ buff ต่ออีกแล้ว แถมเป็น buff เกาะเลือดอีกแล้วนะครับผม ถ้ามี heal เลือดนี่แจ่มเลย แต่ก็ก็ไม่มีไง ก็เอาไปเท่านี้ก่อนนะครับผม จริงๆแล้ว มันไม่ต่างกันมากนะ สำหรับผม ผมคิดว่าไม่ต่างกันมาก แต่ถามว่าเอาไปใช้พันหน่วยได้ไหมก็ได้ นะ คือมันมันก็เหมือนเหมือนนะครับผม เพราะว่าความสามารถเนี่ย คือมันไม่ได้มีอะไรเพิ่มขึ้นมาเลยนะ เป็นเกราะเลือดก็เกราะเลือดเหมือนกัน ห้าร้อยเปอร์เซ็นต์ ก็เท่าเท่ากันอีก ประมาณนั้น เราข้าม power ไปนะครับผม เพราะว่าลำเอียง ไปโคเบนี้นะผม เป็นสายว่องไวธาตุไม้นะครับผม ตัวโคเบนี้เนี่ย มีความสามารถทำ damage แล้วก็จุดเด่นก็คือลดหลบ skill ได้นะครับผม ซึ่งเอาไปเล่นกับใครดี สามารถเอาไปเล่นใน stage หลักได้นะผม เพราะว่ามันอาจจะติดมอนในด่าน hard ได้แล้วพอติดแล้วมันก็จะเจาะง่ายนะ แต่ว่าถ้าเกิดว่าสู้ใน guild raid มันจะไม่ค่อยติดนะครับผม ก็ไม่ต้องเล่นนะครับผม ส่วน skill ก็เป็น buff วิ่งเร็ว จริงๆก็เอาไปใช้ได้นะผมสำหรับใครที่เพิ่งเริ่มเล่นใหม่ ปั้น หนึ่งร้อยสี่สิบ มาเล่น อะไรประมาณนี้ ต่อไปตัวอาคิ อาคิเนี่ย ไม่ได้อะไรเท่าไหร่นะผม แต่ว่าจะมีความโดดเด่นตรงที่รอบนี้ตัวรองมี skill ทะลุอมตะด้วย ซึ่งอาคินั้นมีนะครับผม เป็น skill damage นะครับผมทะลุอมตะแล้วก็มีการ stun ด้วย อาจจะไม่นานเท่าไหร่ แต่ว่าก็ถือว่ามีนะครับผม แถมนอกจากนี้ cooldown skill ของอาคิในร่าง hyper หรือเก้าดาวยังเป็นเจ็ดวิด้วยนะครับผม ซึ่งถือว่าลดจากปกติมาแล้วค่อนข้างที่จะพิเศษเลยทีเดียว ถึงแม้ว่า cooldown skill จะพิเศษนะครับ แต่ว่าเมื่อใช้งานจริงไม่ได้เก่งกาจอะไรมากมายนะครับผม เพราะว่าโจมตีไม่โดนนะครับผมกับ skill ความแม่นนั้นค่อนข้างที่จะธรรมดามากแล้ว damage ก็ไม่ได้หวือหวาอะไร ซึ่งเมื่อเทียบกับเอมิเลียแล้วก็ อาจจะเก่งกว่าหรือเปล่าก็แย่แล้วนะผม เอมิเลียเนี่ยเขามีค่าแฝงนะครับผม คือแล้วก็มี heal เลือดนะครับผมอะไรประมาณนี้เพิ่มต้านอะไรก็ว่าไปเป็น skill ที่ดีนะครับผม เพราะว่า มันไม่ค่อยมีตัว heal เลือดนะครับผมพวกตัวโคลาโบเนี่ย ส่วนอาคิเนี่ยคือ เป็น damage ธาตุไฟซึ่งช่วงนี้ก็มาค่อนข้างที่จะบ่อยมากๆเลยนะครับผม ก็แนะนำว่าอย่าเพิ่งปั้นจะดีกว่านะเพราะว่าถ้าเกิดว่าบังเอิญไปได้พวกนี้พวก power อะไรพวกนี้มาจะเสียดายกบเอานะผมแต่ว่าถ้าเกิดว่าตัวยังน้อยอยู่ก็เอามาเล่นแก้ขัดได้นะผมสำหรับผู้เล่นใหม่ มาครับผมก็คือปั้นมาเล่นได้นะผม คือขึ้น hyper ไม่เอานะผม ultra จะดีกว่าครับผม hyper ก็คือปล่อยตัวช้าไปนะครับผม ก็อะไรประมาณนั้น ถือว่าพอเล่นได้ แต่ถ้าเกิดว่ามันไม่มีอะไรดีในชีวิตแล้วก็ปั้นมาได้นะผมเป็น damage ได้ เพราะว่าเป็นตัวที่พอใช้งานได้เลยนะผม ส่วน skill ของอาคีเนี่ยครับผม skill buff เนี่ยมันก็ไม่ได้แย่เลยนะผม เป็น buff สะท้อน damage skill ประมาณ หนึ่งจุดห้า หรือก็คือ หนึ่งร้อยห้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับผม ก็ค่อนข้างที่จะเบา พอสมควรนะผม แต่ก็ พอหวังผลได้ไหมก็ได้นะผมสำหรับ ในลีกล่างๆนะผม ส่วนตัวผมอยู่หมาสองอะไรอย่างนี้ก็ไม่ต้องใช้แล้วนะผมกับตัวแบบนี้ ต่อไปนะผมกับตัวสุดท้าย ตัว power นะผม power เนี่ย เป็นตัว damage ที่เป็น skill นะผมเป็นตัวว่องไวนะ ซึ่งตัว power เนี่ย ค่อนข้างจะดีตรงที่ว่าเขามีความสามารถก้าวดาวในการปล่อยร่างโคลน ซึ่งไม่ค่อยจะมีนะผม ตัวโคลาโบที่เป็นพันหน่วยมีร่างโคลนตัวที่แล้วก็จะเป็นคุณกินนะครับผมจากกินธรรมะ ซึ่งก็ใช้ดีจนถึงปัจจุบัน ซึ่ง power เนี่ยครับผม คือมันจะมีค่าแฝงอยู่แล้วเพราะว่าผมใช้อยู่ ซึ่งรู้สึกว่ามันจะเห็นชัดเมื่อบวกหนึ่งอะไรอย่างเงี้ยนะผม เพราะว่า ในลีกระดับสูง จะมีคนที่ใช้ตัวโคนี่สล็อตเต็มไปหมดนะครับผมทำให้ เมื่อ power โจมตีปกติโดนโคนี่สล็อตหรือว่าผีของปราวยมทูตอะไรก็แล้วแต่นะผมที่เป็นตัวเชิญ damage ของ power ที่เป็น skill นั้นจะรุนแรงขึ้นมหาศาลเลยนะผม ก็ค่อนข้างจะโหดมากๆนะผม เพิ่มไปอีก สามพันเปอร์เซ็นต์ นะครับผม ก็ค่อนข้างจะสุดโหดเลยนะผม ทุบทีเดียวอาจจะตายได้เลย แถมยังมีเรียกเบิ้ลอีกนะผมทำให้พันหน่วยติดง่ายขึ้น แต่ถ้าเอาเข้าจริงๆแล้วนะครับผม เมื่อลองใช้งานจริงแล้ว ผมรู้สึกว่ามีปัญหาอย่างหนึ่งก็คือ ตัวชิองเนี่ยครับ เมื่อมาสู้กันแล้ว ชิองจะออก skill ก่อน power เพราะว่า ตัวชิองเนี่ยยืนไกลแล้วก็ skill กว้างกว่า เพราะงั้นก็จะโดน power จะโดนลากหัวไปก่อน เพราะว่า power เนี่ย skill buff ค่อนข้างที่จะช้าด้วยนะครับผม เป็นข้อเสียเลย ส่วนข้อดีก็คือ เป็นตัวที่มี skill ลดต้านนะครับผม ซึ่งไม่ค่อยจะมี หรือก็คือหาได้ยาก ส่วน damage นะครับผม ค่อนข้างที่จะเยอะมากๆเลยนะผม เพราะว่า damage เนี่ย ในร่าง hyper สูงถึง สี่พันสามร้อยเปอร์เซ็นต์ นะผม แถมยังมีเป็นใบด้วยนะผม ทำให้ศัตรูติดใบ ก็ค่อนข้างที่จะเก่งเลย ประมาณนี้เลยนะผม ก็ สำหรับ tier ในวันนี้ผมให้ประมาณนี้นะครับผม คือถ้าเกิดว่า power เนี่ย ไม่มีพรสวรรค์เนี่ย อาจจะไม่โดดเด่นขนาดนั้นนะครับผม ผมคิดว่าใช้ชิองอาจจะดีกว่าก็ได้ แต่ถ้าเกิดว่าปั้น max แล้วนะผม นี่เลยก็คือ เอาขึ้นมาได้ครับผมว่ามีร่างโคลนทำให้พันหน่วยติดง่ายนะผมถือว่าดี แต่ถ้าเกิดว่าปั้นไม่ max เนี่ย ตัวร่างโคลนจะไม่ค่อยเห็นผลนะครับ มันก็จะตกลงมาประมาณนี้ อะไรประมาณนั้นนะครับผม ดูอย่างอควาก็ได้นะผม ซึ่งไม่ค่อยจะมีอะไรดีเท่าไหร่นะผม คือมีใบนานก็จริงแต่ว่าจุดเด่นเป็นร่างโคลน เป็นตัวเดียวที่มีหยุดเวลาห้าวิแล้วก็ร่างโคลนนะครับผม ก่อนนั่นแหละ หรือคือผมจะบอกว่าตัวร่างโคลนที่มีความสามารถสุดโกงเนี่ยมันจะโกงมากๆนะครับผม อะไรประมาณนั้น เฉพาะต่อเมื่อปั้น max แล้วก็ลดแร่ขั้นสูงสุดนะครับผม มันจะปล่อยทีมากๆเลย ในทีมตั้งรับนะครับ ก็ นี่ก็คือทั้งหมดกับการจัด tier list ของผมของเกม LINE Ranger ในเดือนสิงหาคมนี้นะครับผม หวังว่าทุกคนจะชอบกันนะครับผม แล้ว tier list ใหม่ของผมจะมาเมื่อไหร่ สามารถติดตามรับชมได้นะครับผม ถึงแม้ผมจะจัดไม่บ่อยก็ตาม สำหรับวันนี้มีเพียงเท่านี้ครับ ขอบคุณครับ